นี่จ้าทุกคนต้นอินทผลัมที่เราเอามานะคะ แล้วก็ทำการปลูกปลูกแบบนี้เพราะว่าตัดหญ้าออกหมดแล้ว เมื่อก่อนจะปลูกหญ้าไว้นี่หญ้าเนี่ยที่แม่ที่บอกว่าแม่มาตัดอะ
ยานิวเคลียร์
นี่นี่ก็คืออีกฝั่งหนึ่ง สระเรานะคะ
คือว่า
สวัสดีค่ะ เรากำลังจะไปทุ่งนากันนะคะ
เอา
อากาศดีมากทุกคนอากาศคือแบบ
อัดแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีไม่ได้หรอกค่ะ มือไม่ว่าง
<laughs> อันอุปกรณ์เพลินค่ะ อุปกรณ์อันมาเกี่ยวหญ้า
ทำสวน
เกี่ยวหญ้าอัน หญ้าอะไรหญ้าลูซี่
ไม่ใช่
มาสับเอา
ไม่ใช่ลูซี่
ไม่ใช่ลูซี่คืออะไรคะ
หญ้าอะไรแม่ ไหนหญ้าแม่เนี่ย
ค่ะนี่ก็คือสวนอีกข้างหนึ่งของเรานะคะ
ข้าวแม่เป็นรวงใหญ่อยู่นะ แต่มันล้มอ่ะ
เอ่อ จำได้ไหมคะฝั่งนู้นก็จะเป็น เอ่อที่เราจะถ่ายประจำช่วงที่เราเข้ามานะคะ เดินเข้ามาข้างในสวนเนี่ยเราก็จะอยู่กันฝั่งนู้นส่วนมากไม่ค่อยไม่ค่อยได้มาฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าฝั่งนี้รกรกหญ้า แต่ตอนนี้แม่ก็ ตัดออกแล้วนิวเปีย
เบียร์
หญ้านิวเปีย แม่เขาก็เอามีดมาอะ สับสับเอาอะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะพาไปดูอ่าตรงที่แม่เขาตัดแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดคลิปกันฝั่งนี้บ้าง เพราะว่าฝั่งนู้นเราเปิดกันบ่อยแล้ว ฝั่งนี้ก็จะมีผักแบบเยอะแยะไปหมดนะคะ ก็เอ่อจะมีจะมีของเยอะฝั่งเนี้ย จะมีพวกต้นมะม่วงนะคะ แล้วก็พวกเอ่อผักผักขา ไม้ไม้แดงไม้พยุงนะคะ เยอะฝั่งเนี้ย เพราะว่าไม่ค่อยฝั่งนี้ไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่ ฝั่งนู้นก็จะปลูกเช่นเอ่อพวกบวบพวกฟัก พวกอัน ถั่วค่ะ เดี๋ยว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 จะพาไปดูผักนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะเอ้าตรงนี้มีปลาด้วยเหรอ
โอ้มีแต่ลูกปลา
ทุกคนดูปลาตรงนี้ อุ้ยปลาเยอะนะเนี่ยเนาะ ปลาค่ะ นี่ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งที่เราแบบถ่ายกันบ่อยๆรถเข้ามานะคะ จอดอยู่กัน จอดอยู่ตรงนู้น เข้าไปเข้าไปเข้าไป
หูเยอะมากเลยไม่มีแต่ตัวเล็ก
จ้ะ ตอนนี้ข้าวเราก็ออกผลแล้วแต่ว่าก็มีการเขาเรียกอะไรอะล้ม ข้าวล้ม ปลาเยอะมากเลย ดีดดุ๊บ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 เลย อันนี้คือต้น เอ่อกระทกลก ใช่ไหมคุณเขาเรียกกระทกลกอย่างนี้ไหมคะ
สวรส
เสาวรสอืม ก็จะมีลูกมัน
มีแล้วเหรอ
มีแล้วกินไปแล้วค่ะกินไปหลายรุ่นแล้วนี่นี่นี่ดอกมัน นู่นดอกเขาจะอยู่ตรงนู้น ค่ะ อะไรคะ
บักแต้ใครเคยรู้จัก
บักแต้
อืม
ลูกบักแต้
เป็นหนาม เหยียบนี่ไงเม็ดมัน
อยู่ข้างบนน่ะ
เม็ดมันเอาไปจุดไฟได้เนี่ยเห็นไหม
แต่ เออ
เอาหินถูตึ๊บตึ๊บ เป็นเปลวไฟ
ใช่เหรอคะ
ใช่ตอนมันเกิดปั๊บ
อันนี้แม่ก็จะปลูกข่านะคะแล้วก็ เอ่อมีมะเขือมีขนุนแซมไปนะคะ ก็จะแซมไปเรื่อยๆเนาะ นี่แล้วก็อันนี้ต้น ต้น ต้นอะไรพ่อ
โอเค
ดอกแคจ้ะดอกเยอะดอกเยอะมาก เขามีดอกเยอะมากแล้ว พ่อคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อค่ะ จะเห็นพ่อทุกคลิปเลยเพราะว่ามาทุกนาก็จะมีพ่อเป็นไกด์นะคะ ไกด์พาเที่ยวนะคะ <laughs> ต้นแค แคก็จะตรงนี้จะมีแคสองต้นนะคะขนุน เนาะ เราก็ไม่ขนุนนี่มันหวานไหมพ่อเอาขนุนพันธุ์มาจากไหน
หวานหวาน
ต้น มะละกอ มะละกอนี่คือเขาโดนน้ำมากอะแล้วเขาก็จะเป็นเหลืองๆแล้วออกเหลืองๆ มะม่วงจ้ะ มะม่วงเรามีเยอะเพราะว่ามันมีหลายพันธุ์เนาะ
น้ำดอกไม้อันนี้
มะม่วงมีหลายสายพันธุ์เราก็เลยปลูกเยอะหน่อย อันไหนเกิดก็เกิดอันไหนรอดก็รอดจ้ะ นี่จ้าทุกคนต้นอินทผลัมที่เราเอามานะคะแล้วก็ทำการปลูกปลูกแบบนี้เพราะว่าตัดหญ้าออกหมดแล้วเมื่อก่อนจะปลูกหญ้าไว้นี่หญ้าเนี่ยที่แม่ที่บอกว่าแม่มาตัดอะ
ยานิเปีย
นิวเปียจ้ะ ต้นอินทผลัมหนึ่งต้นนะคะ พี่เล็กค่ะ คนดูแลสวนที่นี่จ้ะหล่อมาก จากที่แบบตอนมานะอ้วนมากลงพุงแบบว่า ท้องใหญ่เลยอะ พอมาอยู่นี่ได้ยังไม่ถึงปีเลยค่ะผอมแล้ว <laughs> ฮะ เปล่ากินเหล้าขาว
เยอะ
<laughs> กินเหล้าขาวเยอะเมื่อก่อนกินเบียร์ พอมาอยู่กับเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นกินเหล้าขาว <laughs> อันนี้ต้นที่สอง เนาะ เนี่ยต้นใหญ่ที่สุดแล้วมั้งเนาะพ่อ
ใหญ่สุดแล้ว
ใหญ่สุดแล้วในในในสี่ต้นเราซื้อมาทั้งหมดสี่ต้นนะคะอันนี้ก็เป็นเอ่อ ต้นผัก อ้าวแล้วทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยพ่อหญ้าขึ้นไปอยู่
ยากขึ้น
นี่ ได้กินหลายรุ่นมากเนาะพ่อ เก็บไปแบบ
ถั่ว
เก็บ
ถั่วพู
ถั่วพู เก็บไปแบบอันนี้เยอะเยอะมาก นี่ ใครอยู่แถวนี้นะคะ สั่งได้เลย
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย
มาซื้อได้เลย
เดี๋ยวต้องใส่ปุ๋ย น้ำพึ่งลด น้ำพึ่งลด
น้ำมันมาเยอะเกิน น้ำเพิ่งแห้ง นี่จ้ะ อันนี้ก็คือต้นที่สามนะคะ แล้วนู่นก็คือต้นที่สี่จ้ะ อ่า ต้นนี้ก็จะเป็นต้นของ
มะพร้าวน้ำหอมตรงนี้
โอ้ยปลาเยอะมาก นู่นนู่นนู่นปลา ปลาแบบบึมบัมบึมบัมมากเลย เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆ อย่าโรยเยอะสิ เดี๋ยวกำลังจะไป นี่ต้นนี้คือต้นที่สี่จ้ะ
นะ
มะพร้าวน้ำหอม
เออ
นี่ตรงข้างๆนี้แม่ก็พ่อจะปลูกถั่วนะคะ
ตรงนี้จะลงถั่ว
ไปลงถั่วสั่งกันมาเข้ามาเลย สั่งซื้อกันเข้ามาเลย จองออเดอร์ พี่จองออเดอร์นะคะ เพราะว่า
น้ำมาปล่อยปลา
<laughs> เพราะว่าน้ำมาปล่อยปลาหมดนะคะ
ตอนนี้ ตอนนี้กำลังพรวนดินอยู่
พรวนดินเราเราทำดิน
เตรียมดินอยู่
เตรียมดินอันนี้ต้นโหระพา โหระพานี่ปลูกง่ายเนาะพ่อเนาะ
ตรงนี้ลงแล้วโรยปูนขาว
เนี่ยเหรอ
อืม
พ่อปลูกแล้วเหรอ
ปลูกแล้วตรงนี้
อ๋อที่ใส่เนี่ยก็คือใส่ปูนขาวนะคะ อันนี้คือต้นอะไรน้องเนาะพ่อเอ๋ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
นี่ผักหวาน
ผักหวานแล้วมันเป็นอย่างนี้เหรอ
เนี่ยเป็นอย่างนี้นะเรากินยอดมัน
ต้นเดียวก็ได้ยอดเดียว
เออเราเราต้องหักให้มันขึ้นใหม่อีกอืมให้มันแตกยอด
อ๋อ ต้องให้เขาแตกยอด อันนี้ต้น
มะกรูด
มะกรูดจ้า อู้ อันนี้มันอ่าแม่ปลูกหรือมันขึ้นเองเนี่ยพ่อ
ปลูก
ปลูกเหรอ
จ้ะ
อุ้ย พ่อปลานั่นน่ะ
ไรล่าง
ลองบิสราเอง
เราจะนะเรามาตี
เดี๋ยวแอบไปดูปลาหน่อย มีปลาอยู่นู่น ตามพ่อไป อ๋อ น้ำไหล คิดว่าเสียงปลากระโดดพ่อ
โฮ
น้ำไหลจ้า
อ๋อ
แล้วใครจะไปรับยายพ่อ
เนี่ย
ต้นหอม
ลูกล่าสุดเนี่ย
หอมแบง
หอมแดง
เล็กๆเหรอ
เออยังไม่เห็นตัวเลย เห็นแต่น้ำ
เอาไปใส่ต้มยำ
เหมือนลูก เนี่ยพ่อ ขึ้นมาเต็มเลยเหมือนลูกออสอ่ะ
มันออกตลอดอ่ะ
แต่คงไม่มีปลาช่อนหรอกถ้ามีมันกินไปแล้ว
อืม น่าจะไม่มี ไม่มาถ้ามีมีปลาดุก ดุกอุ่น ดุกนา
แม่เกี่ยวผักเลยเหรอ รุ่นอลิมิเต็ด เกี่ยวเอาลูกอะไรอ่ะ นี่สีแดง
ไม่ใช่ซื้อไปใหม่นะตัวเก่า ตัวเก่าก็ ตัวเดิม
แม่นบ่
ไม่เชื่อซื้อว่าวสองอันนั้นห้าร้อย